สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 29 เมษายน 2565 นะคะ เอาแนวทางการเสี่ยงโชคมาฝากทุกคน หวังว่าทุกคนคงถูกใจกันในวันนี้ ส่วนใครที่อยากได้แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลลงไว้ให้แล้วใน Facebook และใน YouTube นะคะ ไปเลื่อนดูกันได้เลย แต่ถ้าใน Facebook ทั้งหมอแก้วแม่นชัวร์หมอแก้วพารวยปักพินเอาไว้ให้แล้ว ปักหมุดไว้ด้านบนแล้วไปดูกันได้เลย นะคะ แล้วก็ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวย แก้วทำเป็นคลิป เขาเรียกนะ เป็นตารางอะค่ะ ตัวเลขเอาไว้แล้วไปดูกันได้เลย เดี๋ยวลงให้เพิ่มให้นะคะ มาดูทั้ง 7 วันวันนี้จะซื้อเลขอะไรบ้างนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัย วันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากที่อยู่อาศัย คุณจะมีความเฮงความปังจากที่นู่นนะคะ ที่อยู่อาศัยให้โชค วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับความรักคนรัก หรือความโรแมนติกความวันแห่งความสุข เลขคนรักหรือเลขความโรแมนติกหรือเลขความสุขลองซื้อดูนะวันจันทร์ วันอังคาร กับวันเสาร์อังคารกับเสาร์2วันนี้นะคะ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานอย่างเช่นวันเริ่มต้นการทำงาน รหัสพนักงานที่ตั้งที่ทำงานนะคะ หรือเงินเดือนปัจจุบันเลขที่เกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันอังคารและวันเสาร์ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขคนอายุน้อยที่คุณรู้สึกสนิทที่สุดในขณะนี้ ย้ำวันพุธให้ซื้อเลขคนอายุน้อยที่คุณสนิทด้วย เขาจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ วันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ คุณชอบเลขไหนคุณซื้อเลขนั้น เพราะว่าเลขที่คุณชอบจะให้โชคในวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเอาเลขเดียวนะจ๊ะ วันศุกร์ได้ไพ่พระพรหมฤาษีแก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับปัญหาหนี้สิน วันนี้ลองศุกร์ได้ไพ่ใบนี้ ลองซื้อเลขเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินดูรับรองเฮง นะลองดูยอดหนี้ก็ได้ค่ะเท่าไหร่หรือเลขที่ทำให้เรารู้สึกเราไม่สบายใจถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีหนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจหรือทุกข์ใจเรื่องอะไรลองซื้อเลขที่เกี่ยวกับพวกนั้นดู นะคะยังไงวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแก้วขออวยพรพวกคุณมีโชคกันในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ